ดาราสาวอยู่ช่องสามมา สิบเอ็ด ปีโบกมือลาเป็นอิสระอีกราย ต้องยอมรับเลยว่าบทบาทคุณดาวผู้จัดสาวในละครทองประกายแสดทำให้สาวมิ้นท์มิทิตากลับมาปังอีกครั้ง เป็นที่พูดถึงกันรัวๆ ซึ่งล่าสุดเธอได้เปิดใจกับรายการคุยแซบโชว์ว่าบทคุณดาวคนส่วนใหญ่จะพูดเรื่องผมม้าเต๋อเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเรื่องนี้เรารู้ว่าเราไปเล่นนิดเดียวกึ่งรับเชิญเลยไปเล่นแค่ สี่ถึงห้า ตอนแต่ว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วพอรู้ว่าเล่นบทเป็นตัวนี้ก็ตื่นเต้น รู้สึกว่าบทมันสะใจคือบทนี้มันมีจุดที่เราจะต้องเป็นคนโง่เยอะเหมือนกันแล้ว เราก็เป็นคนฉลาดได้ถึงจุดหนึ่งเลยมันมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกที่เราสะใจในการแสดงเยอะมากที่สำคัญมัน challenge ตัวเองต้องเล่นเป็นบทลูกคุณหนูผู้ดีบ้านมูลค่า สี่พัน ล้าน และตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ต่างประเทศบ้างแล้ว ได้สื่อสารเพิ่มเติมกับหลายคนที่ติดตามทาง ไอ จี TikTok เราเหมือนได้เกิดใหม่ ในวงการบันเทิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่วันที่เราเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ เราไม่ได้มีโอกาสได้มีงานไปให้คนต่างชาติเพื่อนบ้านเราได้เห็นแบบนี้ ปัจจุบันมิ้นยอมรับว่าเป็นนักแสดงอิสระได้ปีกว่าแล้วตอนที่เซ็นอยู่กับพี่หน่องพี่เขาใจดีกับมิ้นมาก มีอิสรภาพไปไหนก็แค่บอกพี่หน่องก็จะช่วยรีวิวโอเคเรื่องนี้ดีลูกไปเลยอาจจะเพราะมิ้นไม่ได้เล่นเป็นนางเอกด้วยก็เลยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างมีอิสระประมาณหนึ่งได้มีการต่อสัญญากันมาสามรอบแล้วอยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว